นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
นั่นเพื่อนเราไง
อ้าวอ๋อลืมไปเบอร์เนต้านี่เองอ่ะ
นายพูดอย่างนั้นกับเวเลต้าได้ยังไง ไอโตกะไอมี เธอรู้จักพวกเขาไหม
ไอ ไอเมะหรือเปล่าหรืออ่านผิดไปเนี่ย
อ๋อฉันอ่านผิดเหรอ
ไอเมะหรือเปล่าไอเมะ
ฉันไม่ชินกับภาษาญี่ปุ่นน่ะ
เธอก็ไปเรียนใหม่นะแล้วเธอมีเรียนได้แค่การแสดงของเธออย่างเดียวเหรอ
กวนตีนขมับแม่ง
นายก็เรียนฝีปากไว้ด้วยนะเผื่อปากมันจะดีขึ้นบ้างอะไรโชว์อะไร
ไม่ดี ทำไมเธอต้องมีฉากเขาด้วยอ่ะ
เพราะฉันไม่มีโจ๊กเกอร์มาไง
หนังแพทย์เหรอนั่นหรอจะแค่โจ๊กเกอร์คนเดียวเท่านั้น
เย้ เดี๋ยวว่าหมาฉันนะ
เจ็บหมาเธอด้วยแล้วกันนะเกือบโดนหมาไล่แล้วมึง
เกือบโดนหมาละ
นี่นิ้วเธอไม่ดีไปหลอกลวงเขาทำไมก็ไม่รู้
ฉันไม่ได้หลอกลวงฉันโดน
เสียงเป็นอะไรนะลีน้ำมะนาวไหมเนี่ย ไม่ไปหลอกลวงเขาก่อนนะเขาเลยเป็นอย่างนั้นไงเพื่อนคนดีตลอดเลยไม่ดีตรงไหนงงมาก
เพื่อนนายหลอกลวงฉัน
ฉันหลอกลวงอะไรเธอ
ก็บอกว่าเขาจะเป็นคนดี
เธอก็ไม่หลอกลวงเขาเหมือนกันนั่นแหละ
เครื่องกู
อีนางแพ้ที่หาฉันเจอก่อน
เดี๋ยวก่อนอี
ถอยไปถอยไปซะ
ทำไมแม่งไม่เคยมีน้ำใจ
ฉันไม่มั่นใจคนเธอหรอก
จำไว้ในคนอย่างเงี้ย
แน่นอน
นอนแน่มึงจะนอนแน่
ฉันไม่ของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว
มึงปากดีอยู่แล้วกันนะได้นอนแน่
ฉันไม่ต้องมาทำแบบทำเสียงหวานหวานทำเสียงอ่อยๆทำเสียงแบบว่าต้องทำฟังคำสั่งฉันแล้วเราไปเลย
นายลองทำเสียงอ่อยใส่ตัวจีดิ เพื่อนายจะได้ผลขึ้นมาบ้างนะ
เงียบปากดีกะลี
นายไม่เคยทำนายก็ลอง
แล้วไม่ได้ ปากดีเลยกะลี
ฮันเตอร์คือใครอ่ะไม่เอาไม่ปล่อยนะไม่อยากได้ปล่อยอ่ะ
มันเธอเป็นใครก็เดี๋ยวเขา
เข้าเข้าเกมนี้ที่ไรโดนปล่อยตลอดเลยเนี่ยนอนดีมาก
นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
นั่นเพื่อนเราไง
อ้าวอ๋อลืมไปเบอร์เนต้านี่เองอ่ะ
ไม่พูดอย่างนั้นกับเวเลต้าได้ยังไง
จำเธอไม่ได้นะเธอเอาตั้งนานเลยฉันจำเธอทำไมกันนะ
นายบูลลี่หนูอย่างนั้นได้ยังไง
ดีใจที่เจอเธอ
ตัวอะไรเนี่ย โอ๊ย
ดีใจเจอเธออีกรอบนะไวเลต้า
ตัวเอง
ที่เราเล่นมองไม่ออกด้วย ทำไมอ๋อ มึงเหรอ ดีใจเจอเธอนะ ไม่เจอกันนานเลยนี่นะให้ไปไหนมาหรอ ใช่ทุ่มเทการแสดงของเราน่าดูเลยเนี่ย
อืม <laughs> อ่าอยู่ไหนอะ ทำไมหัวใจมัน
เธอจะไปหาเขาเหรอ
ฉันไม่ได้จะหา
ก็ไปหาสิ
พี่หัวใจมันฉันก็เต้นน่ะ
เอาก็ไม่เต้นมันก็ตายกันนะกะลี
มันก็ตุ๊กตาไง
อ้าว เอาเธอใส่แต่กินนี้ด้วยเหรอเนี่ยเธอ
จะกินอะไรอ่ะ
ไปกินในเนื้อเรื่อง
ว้า นึกว่าเธอใส่ผู้ป่วยอะนะ
เขาแต่ฟักใส่
เธอสกินด้วยเหรอเธอ
เป็นอะไรตาลี ทำไมต้องดัดจริตใส่ฉันด้วยฉันไม่หลงกลเธอหรอกนะ
ฉันไม่อยากจะใส่นายฉันแค่บอกว่านายทักทายผู้ป่วยหรือเปล่า
เธอไม่ได้ป่วย
ฮะ เขาไม่ได้ป่วยเหรอ
เขาไม่ได้ป่วย เธอนั่นแหละป่วย
ฉันไม่ได้ป่วย
นาตาลี
ฉันไม่ได้ป่วยนายเลยป่วย
ฉันไม่เป็นไร
ไอ้คนรู้แต่แม่งหลอกตัวเองมึงหลอกตัวเองไง
ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยหลอกไปหน่อยก่อน คนหลอกลวง
ไง
น่าจะมีโจ๊กเกอร์สักคนแน่ๆเลยนี่ จะไล่หมดยกโต๊ะเลยแหละดีหัวของนี่ไม่ใช่เหร
ให้หมดยกโต๊ะ จะชี้ไล่หมดยกโต๊ะเลยเหรอ
ฉันยก
นายทำตัวโหดดีเนาะ
ไม่ทำอะไรเลยทำไมเธอไม่ไล่ใครสักคนสักทีเลยมาเลยต้า ฉันนั่ง
ปล่อยไปเนี่ยเอ้ยไม่เอาปล่อยนะเว้ยเอ้ย
ล้อเลียนใช่ไหม
ฉันไม่ได้อยากเห็น นายเสียงดังเกินไปอุ๊ยฉันเหรอ
ใครจุดวะ
ฉันหรือเปล่าเอาไม่ใช่
นาตาลี
กูเหรอกูปะวะ
มันจุดไปแล้ว
ฉันไม่รู้สิ ฉันเห็นว่ามัน
นี่แผนของเธออีกแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฉันเห็นมันมีสามเครื่องไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้มีสาม
มันเหลือเครื่องเดียวจ้ะ
มีเมื่อกี้มีสามเครื่องไม่ใช่เหรอ
เหลือเครื่องเดียว
ฉันไม่รู้
เหลือเครื่องเดียวแล้ว นาตาลี ถอยมากูจะเปิดประตู
ฉันยัง ของฉันมันยังเก้าห้าอยู่เลยอะมันยังไม่ร้อยหนึ่งเลย
ชิวฉันไม่รีบ
ฟังนะฟังนะ
อะไรนะ เธอไม่สามารถอ่อยฉันได้หรอกฉันบอกแค่นั้นแหละฉันไม่หลงกลเธอหรอกอย่าง เพราะฉันสวยกว่า
หมายความว่าไงผู้ป่วย
หมายความว่าไวเลต้าปล่อยยังไงล่ะ
ตีเขานะแต่อิน
ทำไมเพื่อนอย่าตบชนะตัวเอง
ปล่อยแน่นะทำไมไล่ตบอย่างนั้นอ่ะ
ทักทายไงเอาน้องเอาขามาทักทายเธอทำไมเธอคิดกับน้องแบบนั้น
ฉันไม่ได้คิดกับน้องอย่างนั้นฉันแค่ถามว่าน้องกำลังทำอะไร
เขาแค่พยายามแสดงกับเราอยู่เมื่อกี้
อุ้ยเก่งมากเลยจัง
เอาเลย ไปข้ามห้องเมื่อไหร่จะเลิกบ้างวะ
นายโชว์อะไรอ่ะไหนฉันดูซิ ว้าวโปร่งใส
ดีใจที่เธอรู้ตัวบทบาทของตัวเองด้วยอ่ะ
ไม่ต้องชมหรอกนะขอบคุณที่ชมมาก อะไรนะฉันได้ยินนะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรทั้งไหน
ฉันได้ยินมันนะจุ๊บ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 อะไรสักอย่าง
ไม่ พูด เธอได้ไหนนี่คิดไปเองหรือเปล่าเธอหลอนแล้วเนี่ยเสียงในหัวเธอมันพูดตลอดเวลาแล้วนี่ยังไง
ไม่หิวข้าวเหรอปากไม่หยุดพักเลยอ่ะ
ฉันต้องพูดตลอดอยู่แล้วปกติจะไม่ character ของฉันนะฉันเป็นดาวเลยของที่นี่เลยนะเนี่ย
อ่าจะโดนไล่
น่าจะนาตาลี
อ่ะ ขอโทษค่ะคุณแม่ที่หนูปากดีเมื่อกี้
ไล่มาเลยค่ะเจ๊ เห็นไหม
ฉันจะลาไปหาไม้ให้ค่ะ
เห็นไหมผมจะไม่ร่วมกันก็
หมอนั่นน่ะสมควรที่ต้องโดนแทนฉันไม่ใช่ฉันที่ต้องโดนไม่ใช่ไม้นี่
ฉันเป็นคนดีที่สุดอย่างในเกมนี้เขาทำมาเพื่อฉันฉันเป็นคนที่จะต้องถูก ได้รางวัล ไม่ใช่พวกเธอ
รางวัลของนายคืออะไรทำไมไม่หารกัน
รู้ความจริงไง
ทำไมไม่หารกันนะ
ใช่เดี๋ยวรู้ความจริงเลยนะแค่ด้วยเหรอ
ไม่อยากรู้ความจริงเหรอ
นั่นไงไม่ต้องหา ไม่ตกใจเออมีนาตาลี
ไม่บล็อกเลยอ่ะแกไปรับ damage ด้วยก็ได้แล้วอ่ะ
ฉันไม่ต้องการบล็อกเธออยู่แล้วอ่ะนาตาลี่
โอ้ย แม แม่อยากเกิดอีโมจิโอ้ยแม่ไป
อ้าว Oh my god ฉันไม่ได้อยากจะบล็อกเธออยู่แล้วฮะนาตาลี เอาขอโทษ
แม่ให้พัมมันไหนไม่พัมมาอีกกะ ไอ้ไม่อีกกะลอก
การอะไร การอะไรพูดให้ครบนะนาตาลี
อะไรนะ
การอะไรพูดให้ครบนะนาตาลี
ฉันจะบอกว่าไหนกระโปง
ถึงจะกระโปงฉันไม่หัวโปกเลยจ้ะน้อง มาอยู่ร้อยแย่
พจนานุกรมกับน้องไหม
อุ้ย
อ้าว นายตั้งใจหิวฉันแหก
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ โหเธอเก่งจังเลยอ่ะ
นายไม่ตั้งใจหิวฉันด้วย
รู้ตัวก็ดีแล้วนะ
นายรอดที่นี่ไปได้เพราะพวกฉัน
รู้ได้ไง เธอตายในการตกน้ำตายด้วยซ้ำเธอจะรอด
ไม่ใช่เกมนี้ฉันหมายถึงเกมนี้ถ้าพวกฉันไม่ปั่นไฟ
เธอเธอเลือดช็อก
ฉันไม่เชื่อแล้วช็อก เชื่อแล้วช็อกตอนไหน
เมื่อกี้เธอเลือดช็อก
ฉันไม่ได้เชื่อแล้วช็อก
เฮียเลย เธอเลือดช็อก แล้วทำไมต้องปล่อย
ฉันไม่ได้กินช็อก
กินตีนมาแล้วนาตาลี ทำไมเธอกวนตีนฉันตลอดด้วยเนี่ยแค่เจอหน้าเธอฉันก็เอือมเต็มทนพออยู่แล้วเนี่ย
ฉันเจอหน้านายจะอ้วกแล้ว
เจอต่อไปแล้วกันที่ใจที่เห็นจะอ้วก
อ้วกใส่หน้าจ้ะ
แต่เอาเบอร์ล่อมารับ อ้วกมาสิให้เพื่อนรับให้
มึงถอดหมวกมาดีกว่ากูอ้วกใส่หมวกให้เถอะ
แล้วก็บวกผสมเลยกันเนาะจะได้เป็นผัวเธอเหมือนเดิม ทำไมเนี่ยต้องปล่อยด้วยหนูไม่อยากโดนปล่อยสักหน่อยนะ
ไม่โดนปล่อยสองตาเหรอ ถึงแม้เมื่อกี้ไม่รู้นะน้องจะปล่อยหรือเปล่าก็เถอะ
เธอกำลังบอกน้องเล่นไม่เป็นเนี่ย
ฉันไม่ได้บอกว่าน้องเล่นไม่เป็น
นิสัยไม่ดีมาก
ฉันแค่บอกว่า
ๆเขียดตกใจ เฉียเฉียเลย
เชี่ยเลย เฮ้ยเราไปเปิดม่านตรงนู้นกันดีกว่าปล่อยให้คู่เขาปั่นไปไป เปิดม่าน เปิดม่าน
เปิดหน้าเธอก่อนได้ไหมล่ะ
เปิดหน้านายก่อนเลย นายเปิดก่อนเลย
เอาโอเค โป๊ะเขาให้หนึ่งที
ไหนอ่ะทำไมไม่พร้อมกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วเธอไม่นะไม่ฉันจะรู้ไหมต้องทำตอนไหน
เห็นไหมแม่แม่คำนับด้วยอ่ะอ่ะ
เนี่ยกูทำแหละ เกลียดเหรอ
ไหนอ่ะ
เอ้าหมากัด ไอ้ นี่หมากัดอะแม่
ดีแล้วแม่ดีเลยดีเลย แม่ทำถูกแล้วแม่ทำไมกดอีโมจิไม่ขึ้น
แม่ทำไมแกผมเนี่ยผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีตลอดเวลาเลยนะ ไม่ไม่ตอนไหนเธอจะเรียนเหมือนเขาจะสร้างด้วยอะแม่ แม่
จับหัวจับหัว
ไม่ได้หมาจะหายไปอะ นี่ฉันพร้อมแล้วนะทำไมเธอไม่พร้อมสักทีอะ
ไหนฉันหนึ่งสิ ฉันไปเปิดประตูตรงนั้นดีกว่า ฉันไม่ได้หลอกใจคุณ
เลย เลยเพราะไอ้หัวแดงนั่นเอง โดนเธอหลอกใช้ได้ยังไง
เนี่ย ไหนอะ
กดแล้วเนี่ย
อุ้ย
ไม่ต้องมากดเอเอได้ที่จะไปละ
โอ้ยยอมแพ้ปล่อยให้ปั่นไว้ทำไมเนี่ยยอมไปตั้งนานก็จบแล้ว
โอ้ย
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Might be singing, might be more.